โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียน แปดสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ในอดีต การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์มีรูปแบบในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Passive Learning เป็นส่วนมาก ผู้เรียนได้เรียนรู้จากครูหรือสื่อที่จัดเตรียมไว้ โดยไม่ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนไม่คงทน และยังส่งผลต่อเจตคติของผู้เรียน ครูจัดการเรียนการสอนเชิงรุกที่ยังใช้รูปแบบ เทคนิค วิธีการที่ยังไม่หลากหลาย และขาดผู้เชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำ ทั้งนี้การพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีบรรยากาศทางวิชาการ จำเป็นต้องมีการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ การพัฒนาครูที่เป็นระบบและต่อเนื่อง จึงจะสามารถสร้างผลลัพธ์คือคุณภาพของผู้เรียน อันจะส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับ ผู้ปกครองและชุมชนมีความเชื่อมั่น
ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์จึงนำแนวคิด พี ดี ซี เอ บี เอ็น เอส มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยรูปแบบและเทคนิคการสอนที่หลากหลาย ตอบสนองผู้เรียนที่มีความแตกต่าง เหมาะสมกับรายวิชา ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ โฟร์ เอช ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาสมอง Head หมายถึง กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาทักษะการคิด เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินค่า ตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมพัฒนาจิตใจ Heart หมายถึง กิจกรรมส่งเสริม พัฒนา และปลูกฝังค่านิยม คุณธรรมจริยธรรม การทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จนเป็นลักษณะนิสัย และมีจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองและส่วนรวม กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ Hand หมายถึง กิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงาน ทักษะทางอาชีพที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนค้นพบความสามารถ ความถนัด และศักยภาพของตนเอง กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ Health หมายถึง กิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะเพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีเจตคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพ และมีทักษะปฏิบัติด้านสุขภาพจนเป็นนิสัย วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน คือเพื่อส่งเสริมให้ครูใช้รูปแบบ เทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่หลากหลาย พัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะ โฟร์ เอช เป้าหมายในการดำเนินงาน คือครูทุกคนร่วมกิจกรรม PLC LS ผ่านระบบนิเทศออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยใช้รูปแบบเทคนิค กลวิธีในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ โฟร์ เอช และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในการดำเนินงานของสถานศึกษา และสถานศึกษา มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก โดยมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้แนวคิด พี ดี ซี เอ บี เอ็น เอส ดังนี้ ขั้นวางแผน Plan B Brainstorm ศึกษาสภาพการจัดการเรียนการสอนปัจจุบัน กำหนดตารางการ PLC LS ของครูทุกคน N Network ครูหาความรู้เพิ่มเติมในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน S Supervisor ขอความเห็น ข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญ ขั้นดำเนินการ Do B Brainstorm ครูออกแบบหน่วยแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ตามขั้นตอน N Network เชิญครูในสถานศึกษาข้างเคียง มาร่วมกิจกรรม พี แอล ซี เป็นครั้งคราว เพื่อเสริมและเติมเต็มในบางจุดที่ยังดำเนินการได้ไม่ดี S Supervisor ส่งคลิปการสอนประเมินผ่านระบบนิเทศออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขั้นติดตามประเมินผล เช็ค B Brainstorm ครู ผู้บริหาร ตัวแทนนักเรียน ผู้ปกครอง ร่วมกันประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน N Network ให้เครือข่ายการจัดการศึกษา ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู รวมถึงให้คำแนะนำ ข้อเสนอแนะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน S Supervisor ผู้เชี่ยวชาญได้แก่ ศึกษานิเทศ ผู้บริหารในสหวิทยาเขต ร่วมกิจกรรม Pre-Review การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อตรวจทานผลการประเมินคุณภาพภายใน ขั้นสรุปผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง Action B Brainstorm นำผลการดำเนินงานข้อเสนอแนะ จากการนิเทศออนไลน์ N Network ให้เครือข่ายการจัดการศึกษา ประเมินผลการจัดการเรียนการสอน S Supervisor สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ โดยมีผลการดำเนินงานตามแนวคิด พี ดี ซี เอ บี เอ็น เอส โฟร์ เอช ครูร่วมกิจกรรม พี แอล ซี LS ผ่านระบบนิเทศออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยครูทุกท่านผ่านเป็น Smart Teacher และผู้บริหารผ่านการประเมินเป็น Smart Director ครูใช้รูปแบบเทคนิค กลวิธีในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่หลากหลาย ผู้เรียนเกิดทักษะ โฟร์ เอช และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ดังนี้ Head กิจกรรมพัฒนาสมอง ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นไปตามเป้าหมาย Hand กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ รางวัลชนะเลิศ สาม ปีซ้อน การแข่งขันส้มตำลีลา ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา งานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน รางวัลชนะเลิศอันดับ สาม การจัดตู้พันไม้สวยงาม รางวัลเข้าร่วมการแข่งขันจัดสวนกล่องไม้ขนาดเล็ก งานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Health กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ เด็กหญิงสุรภายิ่งเล็งเริง ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี กีฬาจานร่อน ประเภทอันติเมตเยาวชน ในการแข่งขันกีฬาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สี่ เด็กชายอนุวัฒน์บุญชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเปตอง ประเภทชายเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนสพมสุรินทร์เกม เด็กชายอนุวัฒน์บุญชาติ และนายตินหาสุข ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาเปตองประเภทชายคู่ รุ่นประชาชนทั่วไป ในการแข่งขันกีฬามหกรรมงานช้างสุรินทร์ รางวัลเหรียญทอง ต่อปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ฮาร์ท กิจกรรมพัฒนาจิตใจ นายสราวุธแจ่มใส ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดคลิปวิดีโอ ในหัวข้อ ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เทิดไท้องค์ราชัน เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ สิบ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เชิงคุณภาพ ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในการดำเนินงานของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับมาก สถานศึกษา มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น สี่ ปีการศึกษาตามลำดับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน แปดสิบสอง คน สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ ห้า ประเมินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัด โดยได้ระดับ ห้า จำนวน สิบสี่ ตัวชี้วัด และระดับ สี่ จำนวน สอง ตัวชี้วัด ครูรวมนำผลการจัดการเรียนการสอนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในงานมหกรรมวิชาการ สพมสุรินทร์ทุกปีการศึกษา ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญและส่งเสริมการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความตระหนัก พัฒนาตนเอง ให้ความสำคัญ และให้ความร่วมมือ ในการดำเนินกิจกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้เรียนมีความสนใจและให้ความร่วมมือ ส่งผลให้การดำเนินการกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เกิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครือข่ายทางการศึกษาให้ความสำคัญ และสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ให้ความสำคัญและดูแลช่วยเหลือ ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ตามแนวคิด พี ดี ซี เอ บี เอ็น เอส เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะ โฟร์ เอช โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ได้รับบทเรียนสำคัญที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในการดำเนินงานของสถานศึกษาต่อไป ดังนี้ ให้ความสำคัญกับการจัดกลุ่ม พี แอล ซี ให้มีความหลากหลาย และมีการปรับเปลี่ยนกลุ่ม พี แอล ซี ในทุกภาคเรียน การมีเครือข่ายและผู้เชี่ยวชาญมามีส่วนร่วมในการดำเนินการ ช่วยให้ครูมีรูปแบบ เทคนิค และกลวิธีในการจัดการเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนมีบรรยากาศที่ดี และผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้น ครูทุกคนพยายามหาเทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุกใหม่ๆ รวมถึงผู้บริหารจัดหาวิทยากรที่มีความรู้มาให้ความรู้ ช่วยพัฒนาการเรียนรู้ให้สามารถจัดการเรียนรู้ได้ด้วยรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น สถานศึกษามีรางวัลที่โดดเด่นในรอบ สาม ปีการศึกษาดังนี้ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ด้านคุณธรรมจริยธรรม ระดับ สาม ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมชนะเลิศ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ และรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสาม รางวัลชนะเลิศ ระดับยอดเยี่ยม การประกวดแบบอย่างที่ดี เรื่อง การสร้างผู้นำผ่านกิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับดีเด่น การประกวดแบบอย่างที่ดี เรื่อง การพัฒนาการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ด้านบุรี รางวัลระดับดี การประกวดแบบอย่างที่ดี เรื่อง การบริหารจัดการกระบวนการทัศน์ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รางวัลระดับดีมาก การประกวดแบบอย่างที่ดี เรื่อง การปรับหลักสูตรสถานศึกษา สู่การเชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้ในท้องถิ่นให้ทันสมัย แบบอย่างที่ดี ได้รับการรับรองจากสมส ในการประเมินภายนอกรอบ ห้า Best Practice จำนวน สิบ เรื่อง ที่ผ่านการพิจารณา มีสถานศึกษาเข้ามาศึกษาแบบอย่างที่ดีของโรงเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการ PLC LS มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์แบบอย่างที่ดีของสถานศึกษา ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการเข้าศึกษาดูงานแบบอย่างที่ดีของสถานศึกษา การตอบรับการเผยแพร่แบบอย่างที่ดีของสถานศึกษา ผ่านระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ จากโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ และโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ขอขอบคุณค่ะ